สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ วันนี้พามาชมพี่หอยกับเจ้าเขียวหวานครับทำงาน โคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็เจ็บงานครับ บ่อนี้น่าจะเสร็จวันนี้นะครับ อีกลูกหนึ่งเพิ่ง ทำมือว่านดีกว่า เสร็จไปนะครับ สามไร่นะครับพื้นที่สามไร่สองบ่อครับ แล้วก็คลองใส่ไก่ นะครับ ตามแบบ ที่เพิ่น ออกแบบมานะครับ ก็ ประมาณนี้ครับนะครับฝีมือก็ บ่อแรกครับ นะครับ ของพี่หอยนะครับ ก็ถือว่า ได้ขนาดนี้ก็ โอเคแล้วครับ เจ้าของที่เจ้าของนา พอใจครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นมาตรวจกะ เพิ่นว่าโอเคครับฝีมือ ผ่าน ขอบคุณมากๆครับนะครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เหลือนิดเดียวครับเอาดินนี่ขึ้นเก็บปากบ่อ ดินห้องที่ถ้อยไปถมข้าง ข้างข้างข้างเป็นคู่นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรก็โคก เป็นโคก วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้าแล้วนะครับที่ทำ นะครับ แต่คันคันมือแรกมือสองก็ เริ่มงาน บ่ายโมงครับ มือแรกฝนตก ง่ายรถมาฝนตก ส่วนสิได้เฮ็ดงานกับบ่ายบ่ายกว่านะครับ มือสอง มือสองอ่าซัมแอร์ นะครับซัมแอร์เขียวหวาน ครับก็สสิเสร็จกับ บ่ายคือกันนะครับ ก็เลย อ่ามือสามมือสี่ ได้เห็นงานเต็มที่นี่ครับนะครับ มือนี้มือที่ห้าครับ ก็คิดว่าวันนี้สะ บ่อสองลูกน่าจะเสร็จครับพี่หอยวันนี้นะครับ เป็นรูปอีหยังวะเนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่นเอา เดี๋ยวเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเอาโดรนมา มาบินไทยนะ เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นว่าเนาะนะครับเพิ่นมาเพิ่นไปเบิ่งมาหลายๆหม่อง เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะเฮ็ดดีเพิ่นว่า <laughs> ฝีมือ สวยงามนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆเลยนะครับพี่หอยเฮ็ด นะครับ ก็ขอบพระคุณ เพิ่นเว้าเรียนเพิ่นเว้าอีหลีว่าบ่รู้จัก <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่า เอ่องามนะครับนะครับเบิ่ง งามดี ในการ ขุดในการ ลูบสโลปนะครับ ก็ถือว่าฝึกฝีมือไปเรื่อยๆครับพี่หอย นะครับสุดยอดแล้วนะครับ แต่ว่ามันเมื่อยแน่ในเรื่องของการ สื่อสารครับผมก็ สุดวิสัยอีหลี <laughs> ครับ ก็ ใช่แน่ใช่แน่ว่า เพิ่น อันนี้อยู่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนำอยู่ทีแรกบ่กล้า จริงๆแกไม่กล้ามาทำนะครับพี่หอยแกบอกให้ อ่าน้องคนขับอีกคนหนึ่งมาทำ ครับ แต่ อ่าเพิ่นกะ เพิ่นกะหวงรถ <laughs> นะครับเพิ่นหวงรถ หวงเขียวหวานนะครับเพิ่นลืมศพกินแล้ว เพิ่นก็เลยอ่า ยอมมาเฮ็ดให้ครับเพราะว่าได้เอาอ่า คันใหญ่มาเฮ็ดนะครับได้เอา เจ้า เอส เค อ่าสองร้อย Super X มานะครับเพื่อ งาน ขุดโคกหนองนานะครับ ระวังตูดลูกพี่ระวังดัก ระวังดักฮะสีสีเลื่อนโอ้ย <laughs> ห้ามไม่สีเหลือนนะเออ ขูดออก เบ้ยสวัสดี เนี่ยครับผมชอบผมชอบอ่า แกตรงนี้ด้วยนะครับคือ อ่า ดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเลยนะครับ เบิ่ง เบิ่งรถซอยเถ้าแก่พร้อมนะครับ คือที่บ่ บ่ผีผามบ่ บ่ประบัน ยอมรับยอมรับว่าเป็น อ่า เป็นคนขับที่ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ดูแลรถซอยเถ้าแก่ดีนะครับพี่หอยนี่ ดีครับนะครับ อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแก ขนาดขนาดแกเป็นคนอ่า อ่าพิการนะครับทั้งทั้งเสียงนะครับหูก็บ่ได้ยิน เว้าก็บ่ได้นะครับ แต่ว่าสิสัมผัสอยู่ อยู่มือในการขับ ถ้าเกิดรถ มีปัญหาแน่สะดุดแน่น้ำมัน อ่าสมจังคันน้อยเลยสมคิดเนี่ย ใส่อิหยังก็ อ่า ใส่น้อยใส่น้อยตันนะครับ มันสิเป็นสะดุดสะดุดแน่ เพิ่นก็ ลงมาเช็ครถแหละครับ แต่ว่าเพิ่นบ่รู้จักดอกว่าว่าว่าตัวใดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิรู้จักอยู่ว่าเป็นน้ำน้ำมัน นะครับ หรือว่า อ่า กรองโซล่านะครับคันนั้นมันจะมันจะถัง ถังมัน ฝุ่นมันมีเศษฝุ่น หลายนะครับ อยู่คันของสมจิตนี่ คือถังมันเป็นรถมันเป็นรถเก่านอกมานะครับ ก็ ถังจะสกปรกหน่อย คือมีปัญหาเรื่อง อ่าเอียงก็ ไซน้อยตันแล้วก็กรองตัน อยู่ประมาณสองสามเทื่อนะครับ ตอนเพิ่นก็เพิ่นก็รู้นะครับ ว่ารถสิมีปัญหาเพิ่นก็ลงมาเช็ค หรือว่าตักดินแล้ว ตักดินแล้วรถดำบ่มีแล้วเพิ่นก็สิลงมาส่องเบิ่งใต้รถว่า มีน้ำมันรั่วซึมอิหยังบ่นะครับ ยามมื้อเช้าก็ อ่า อัดจาระบีทุกเช้า ทุกเช้าทุกบ่ายนะครับพี่หอย มื้อละสองเทื่อครับ ก็ สุดยอดมากๆครับนะครับก็เลย ไว้วางใจเพิ่นให้เพิ่นมาเฮ็ดงานให้นะครับ ถึงสิ เว้ากันบ่ค่อย รู้เรื่องก็ตาม <laughs> นะครับ ก็ บ่อแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าถือว่า โอเคแล้วครับ สุดยอดมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็จักสิบอกเล่าว่าจั่งใดนะครับ สื่อสารกันก็ แบบใดนะครับ ก็เอาเป็นว่าคือคันเอาปากบอกเว้ากัน ก็สิง่ายอยู่ แต่อันนี้เอามือเว้ากันนะครับ <laughs> ใช้ภาษามือนะครับ ภาษาใบ้นะครับ คุยกันก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณทุกการ ติชมนะครับ ขอ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ผมว่าเป็นจังไดแบบใดให้กำลังใจ กับผมพร้อมพี่หอยพร้อมทีมงานเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับเด็กไทยบ้านโมดิฟาย นะครับ ยินดี น้อมรับฟังทุกทุก การติชมนะครับ เพื่อที่จะ เอานำไปปรับปรุงแก้ไข ต่อไปนะครับ ว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆของทุกๆท่านนะครับแล้วก็ กำลังใจนะครับ ที่ให้เกียรติติดตาม รับชมกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ด้วยดีเสมอมาเลยนะครับต้อง ขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับอันนี้ อันนี้บ่อลึกหกเมตรนะครับ มองนี้สั้นนี่นี่เมตรห้าสิบนะครับสั้นนี่ สี่เมตรห้าสิบ ครับ แล้วก็ขั้นคู่ เมตรห้าสิบ นะครับ อันนี้สองเมตรอันนี้สองเมตร ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับรูปแบบประมาณนี้ ผมก็เบิ่งว่าออกว่าเป็นรูปอย่างเดียวว่าเพิ่งก็เฮ็ด ซิกแซกไป <laughs> นะครับเพราะอะไรว่าเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาชม การทำงานของเจ้า KOBELCO นะครับ SK สองร้อย Super X หรือว่าเจ้าเขียวหวานนะครับซื้อ เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลยครับก็ได้การได้รับโอกาสดีๆจากท่านผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ให้โอกาส ทีมงาน ได้มา ร่วมงานกับท่านแล้วก็ได้มี งานทำนะครับต้อง ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ